เอาแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Traffic the Night นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็คลิปนี้นะผมจะมาเล่นเกม rov นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะลงในทั้งเจ้าสามแสบพาสนุก แล้วก็ช่องเจ้า Traffic the Night เลยนะครับผมเอ้ยไม่มีเจ้าครับช่อง Traffic the Night นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมนะครับผมจะไม่ได้มาไต่แรงหรือว่าจะไม่ได้มาทำอะไรทั้งนั้นนะครับผมคือจะมาแบบ เล่นแบบโหมดฝึกให้ทุกคนดูนะครับผมแบบว่าเขาเรียกไงเล่นโหมดฝึกอะไรเออเล่นโหมดฝึก ก็คือการแข่งขันการแข่งขันสุดคลาสสิกนะครับผม เดี๋ยวผมขอเคลียร์ rov แป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันจะแบบว่าแปลกๆนะครับผม มันแบบว่าเออนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้ติดตามประมาณเก้าร้อยซับก่อนนะครับผมดีใจมาก มา <coughs> ทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะทำคลิปในช่องเจ้าสามแสบแล้วนะ เดี๋ยวผมมารับของก่อน โอเค อู้ได้กรอบรูปแล้ว เขาเรียกไง ของใหม่ก็ต้องจัดมา Fancy แต่ทุกคนเดี๋ยวเราไป ดูกันที่โหมดฝึกนะครับทุกคน อันนี้ย้ำก่อนนะว่าไม่ได้ไต่แรงไม่ได้อะไรคือโหมดฝึกนะครับทุกคนคือ เอ่อ คือจริงๆผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนั่นแหละครับทุกคน ถ้าผมอะเล่นผิดพลาดอะไรผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมอยากเล่น ผมอยากเล่น Enzo ครับ ผมจับไว้ก่อนเลยเนาะ ขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นแค่โหมดฝึกนะครับทุกคน โหมดฝึกนะทุกคนย้ำว่าโหมดฝึก นี่เท่จัดคุณพี่ Enzo <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเออ ไม่ เน็ตเราเป็นไรอ่ะ ปิด Wi-Fi อย่าเออได้ไหม ขอร้องแหละมันจะแข่งอยู่แล้ว ไม่ได้แข่งหรอก ฝึก เดี๋ยวนี้ผมจะมาฝึกให้ทุกคนดูนะผม แล้วให้ทุกคนประเมินว่าผมเล่นดีแค่ไหนนะ เต็มสิบ เออทุกคนเอาตามความคิดเห็นเลยนะครับผมไม่ว่านะผมทุกคน ผมไปเลน support นะ ทุกคนให้คะแนนผมตามความเป็นจริงเลยนะผมจะให้น้อยก็ได้นะผมผมไม่สนใจผมยอมรับว่าถ้าผมไก่ก็ไก่นะครับ แต่ผมจะพัฒนาให้ได้ครับทุกคน ผมว่าแบบ ถ้าผมเล่นไม่ดีผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ เพราะว่าจริงๆอะผมก็แบบว่าเล่นไม่ค่อยเก่งหรอกทุกคนสำหรับใครที่เป็นแบบว่าโปรโปรหรืออะไรพวกเนี้ย มือโปรอะไรพวกเนี้ย ช่วยให้คะแนนผมด้วยนะคือ ถ้าผมเล่นไม่เก่งผมก็บอกก่อนว่าผมขอโทษนะครับผมขอโทษนะถ้าผมเล่นไม่เก่งขอโทษจริงๆ ขอโทษที่แบบว่าต้องทำให้คนดูขัดใจเนาะ พอดีผมเล่น rov ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วครับต้องขอโทษด้วยนะทุกคน เดี๋ยวในแต่ละคลิปเดี๋ยวจะมาอัดเอ่อคลิปลงลงให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม เดี๋ยวจะมาเขาเรียกไงนะอัดคลิปเอ่อใช่ใช่ใช่เรียกว่าอัดคลิปนะครับผมลง ให้อีกทีกับเพื่อนของผมนั่นเองนะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผม เก็บไหมเก็บไหมสวย อืมเจ้าน้อง ไม่โดนอ่ะ ปล่อยมันไปเถอะน่ารำคาญ ไปไปไปตีปุ้มตีปุ้มนะครับผมปุ้มจีไตทรงซี บงจีบงบงจีบงบงจีไตทรงซี พุงจีบงบงจีบงบงจีไตทรงซี อิตรดุษอุตรดิตถ์ เรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกหนึ่ง มาเร็วๆมาเร็วๆ สวย ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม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  หนุ่มหนุ่มไอ้หนุ่ม ปึ๊บวีคีโน ไม่ไม่อย่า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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยทุกคนลืมไปมันหมดฝึกมันไม่มีวันตายนี่หว่า อุ๊ย อันนี้มันแบบว่า ทุกคนขอย้ำด้วยนะว่ามันคือโหมดฝึกอะ ผมอาจจะเล่นโหมดฝึกไม่ดีก็ได้ทุกคน ผมเล่นไม่เก่งอะขอโทษนะ ผมเล่นไม่เก่งจริงๆทุกคน ผมเล่นไก่มาก ผมบอกไว้ก่อนคือแบบ ผมเล่นไก่จริงๆ ไม่ว่าจะเล่นโหมดอะไรผมก็ไก่ เอาจริงๆนะทุกคน rov อะ ผมยอมรับว่าผมเล่นไม่เก่งนะทุกคน เล่นไม่เก่งจริงๆ คือแบบเล่นไม่เก่งเลยอะ ผมขอโทษทุกคนด้วยนะ อาจจะเล่นไม่ค่อยดี หรือว่าถ้าแบบใครอยากแบบแนะนำอะไรให้ผมเนี่ย ทุกคนสามารถแนะนำให้ผมได้เลยนะครับผม อุ้ย อึ๊บ ฮึบ ไอช้างเอราวัณ โอ้โห บุงจีบุง บุงจีตายทรงซี โอ้ย โอ้ย ปึ๊บ มา เอายังไง เอายังไง เก็บคน เก็บอะไรก่อนดีเนี่ยตอนเนี้ย คีบคีบไปก่อน โอ้เลือดช่วยชีวิตดู อุ้ย อุ้ย เฮ้ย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 อ้าวอ้าวอ้าว no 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 โอ้ เอส เฮ้ยหนุ่มหนุ่ม เรียบเลย <laughs> Victory อืม Enzo นี่คือแบบว่าเท่มากทุกคน อุ้ย เป็น เอ็ม วี พี ด้วย อืมแต่มันก็เป็น เอ็ม วี พี อยู่แล้วแหละทุกคนเพราะว่า มันเป็นแค่โหมดฝึกนะทุกคน ถึงแม้เป็นแค่โหมดฝึกผมก็อยากจะกดไลค์นะครับ โอเค บุงจีบุงบุงจีไต่ทรงสี่ น้อง Enzo ไปแล้ว <coughs> โอเค ทุกคนก็วันนี้เนี่ยก็แค่แบบว่ามาเล่นโหมดฝึกให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน กรอบรูปสุดน่ารักก่อน นี่น่ารักมาก หรือเอารูปนี้ดี เอารูปนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือเพื่อนผมนะ ใช่ปะ ตาโอริโอ อันนี้น่าจะเป็นคุณเพื่อนผมนะ เดี๋ยว โอ้ย โอเค ทำอะไรดีทุกคน น่าจะจบแล้วแหละเนาะ นี่อะไรหนึ่งโหนี่ skin ผมมี skin skin เอ่อ อันเนี้ยผมมี skin อันนี้นะ skin ตรุษจีนปะ มั้งนะ มั้ง นี่ดั้งเดิม โอเค ทุกคนก็บอกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Traffic the Night แล้วก็เจ้าสามแสบพาสนุกด้วยนะทุกคน อย่าลืมผลักดันเจ้าช่อง Traffic the Night น่ะ ไปให้ถึง หนึ่งพัน ห้าพัน แล้วก็ถึงหมื่นแสนถึงล้านไปเลย จบนะ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะคะ